ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเรื่องเล่าหนึ่งที่กลายเป็นกระแสดังบนโลกออนไลน์ เริ่มต้นจากหญิงสาวคนหนึ่ง โพสต์ภาพคู่กับรถหรูในโชว์รูม พร้อมข้อความว่า เธอใช้เงินลงทุนแค่ หกพัน บาท แต่สามารถสร้างรายได้ถึง สิบห้า ล้าน ในเวลา สาม เดือน โดยระบุว่าเป็นผลจากการขายอาหารเสริมแบรนด์หนึ่ง โพสต์นั้นกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่นาน ผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงความจริงในเรื่องราวที่ดูดีเกินไป หลายคนตามสืบหาข้อมูล พบว่ารถที่ถ่ายคู่ยังไม่ได้ถูกซื้อจริง แล้วเริ่มขุดลึกไปถึงตัวเจ้าของแบรนด์ ไม่นานนัก ซี อี โอ ของแบรนด์ก็ถูกพูดถึง เพราะมีพฤติกรรมคล้ายกันในอดีต เคยโพสต์อวดรถหรูที่ไม่ใช่ของตัวเอง ใช้ชีวิตหรูหรา อวดเงินสด แบรนด์เนม และไลฟ์สไตล์ที่ดูเกินกว่ารายได้ของบริษัท ซึ่งเคยทำกำไรสูงสุดเพียง แปด ล้านบาทต่อปี เรื่องไม่จบแค่คำวิจารณ์ เพราะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้าน และโรงงานของเจ้าของแบรนด์ พร้อมหมายจับในข้อหาใส่ข้อมูลเท็จ ลงในระบบคอมพิวเตอร์ หลอกให้คนหลงเชื่อว่าลงทุนเพียงเล็กน้อยก็รวยได้ในเวลาอันสั้น สุดท้ายเธอเดินทางเข้ามอบตัว โดยยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจหลอกใคร และขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ขณะที่หลายฝ่ายยังคงตั้งคำถามว่า ธุรกิจที่ใช้ความหวังล่อคนให้เข้าร่วมแบบนี้ จะยังมีอีกกี่แห่งที่รอวันถูกเปิดโปง